ผมขับมา แปดพัน กิโลได้แล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันยังบิดมีความ smooth ลื่นไหลเหมือนเดิมครับ สวัสดีชาว อี วี Bike และคนที่กำลังสนใจจะมาเป็นครอบครัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยกันนะครับ ผมปายพัชรตีชื่นนะครับ เป็นนักศึกษาครับ และเป็นไรเดอร์ขับรถส่งอาหาร หารายได้เสริมส่งตัวเองเรียนครับผม อาชีพของผมเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างสูงในเรื่องการเติมน้ำมันนะแล้วก็ maintenance รถ ผมก็เลยต้องหาช่องทางเพื่อว่ามา support เรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกไป ก็มาจบที่ SLEEK TYPE-E Pro เนี่ยแหละครับผม ที่เลือก Type E นะครับ ผมว่าดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยมีขนาดเหมาะสมกับการใช้ในสภาวะจราจรในตัวเมืองสามารถขับรถได้อย่างคล่องตัวครับผม ในส่วนของข้อดีนะครับ เรื่องความประหยัดครับผมต้องยกให้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยครับ ปกติผมใช้รถน้ำมันเนี่ยจะเติมน้ำมันอยู่ประมาณวันละ สองร้อย บาทครับผม พอใช้เจ้า SLEEK TYPE-E Pro เนี่ยผมชาร์จไฟอยู่ประมาณวันหนึ่ง สามสิบ บาทครับผม บางวันก็ฟรีเลยเพราะว่าไปใช้ S Charge ครับผม เพราะช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นให้ใช้ S Charge ฟรีครับผม เสา S Charge เนี่ยผมถือว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าจะขับไปตรงสุขุมวิทหรือว่าไปทางรามคำแหงหรือไปทางแบบสมุทรสาครนะก็จะมีจุดบริการ S Charge เนี่ยให้เราได้ใช้ระยะเวลาการชาร์จ ยี่สิบ วัตต์น่ะถือว่าไวมากครับ ก็ระหว่างนั้นผมก็พักกินข้าวใช้ระยะเวลาในการพัก สามสิบ นาทีเลยครับ แอปพลิเคชันครับผมได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยการใช้งานกับตัวรถเนี่ยก็มีความไหลลื่นช่วงแรกๆเนาะมอเตอร์มีอุณหภูมิที่ร้อนสูงและมันกินแบตครับผมผมก็เลยติดต่อช่องทางผ่านเพจ SLEEK EV ครับก็ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบและเคลมตัวมอเตอร์นะครับในระหว่างนั้นนะครับทาง Sleek อ่ะเขาก็บริการลูกค้าดีมากเลยครับตรงนี้รถน้ำมันเนี่ยก็มันจะมีเรื่องการรอรอบเนาะแล้วก็อะไหล่ที่สิ้นเปลืองเช่นพวกโซ่สเตอร์ครับแต่ผมใช้รถไฟฟ้าเนี่ย S-Drive หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยผมก็ขับมา แปดพัน กิโลได้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันยังแบบบิดมีความ smooth ลื่นไหลเหมือนเดิมครับอัตราเร่งที่ดีครับผมสำหรับใครที่มีรถของแบรนด์ Sleek อยู่แล้ว สามารถมาจอยกลุ่ม SLEEK EV Social Club ได้นะครับ ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีคนคอยให้ข้อมูลนะครับ แชร์ประสบการณ์การใช้งานรถครับ อย่างผมเนี่ยก็จะแชร์ข้อมูลประจำเลยครับว่าการใช้งานรถเนี่ยการขับออกต่างจังหวัดเนี่ยระยะทางร้อยกว่ากิโลเนี่ยควรวางแผนการชาร์จยังไง การใช้เทคโนโลยี S-Charge เสา S-Charge ตู้ S-Charge เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ คนที่กำลังจะออกรถไฟฟ้าสักคันเนาะ ผมก็ฝากแบรนด์ SLEEK EV ไว้นะครับผม แล้วมาเจอกันใน community ของเรานะครับผม ขอบคุณครับ